ดูนี่นะคะ ต้นอายุสองปีครึ่งแล้วค่ะ โตมาก ตอนนี้ก็จะเป็นดอกอีกทีก็น่าจะกุมภาประมาณนั้นแหละค่ะ โอ้โหย ตอนนี้ก็ใช้สปริงเกอร์รดน้ำอยู่นะคะ ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าตอนที่ปล่อยลูกปล่อยตั้งแต่ปีครึ่งอะ อายุปีครึ่งคือเขาติดดอกก็ปล่อยเลย แต่ก่อนหน้านั้นไม่ได้ปล่อยนะ ถึงปล่อยเขาก็ร่วง อันนี้ปีครึ่ง ก็ปล่อย ตอนนี้สองปีครึ่งแล้วค่ะ อายุเขา ก็โอเค ปล่อยได้เต็มที่แล้วตอนนี้สองปีครึ่ง เพราะว่าเขาโตเร็ว ดินอะตอนนั้นเอาขี้ไก่แกบมาใส่ใช่ไหม แล้วก็ขี้วัวอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ขี้วัวหมด เดี๋ยวรอสิ้นเดือนก่อน แล้วตอนนี้ก็ใส่ขี้ไก่อัดเม็ดมานะคะ ได้ต้นละนิดละหน่อย องุ่นก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ ตัดเหลืออยู่แค่นี้จริงๆ ส่วนฝรั่ง ฝรั่งหงเป่าสือที่ปลูกไปก่อนหน้านี้ เพราะว่า ก็ตัดออก เพราะว่า เอ่อ ขายไม่ค่อยโอเคค่ะแถวนี้ คนเขาปลูกกันเยอะค่ะ แถวนี้คนเขาปลูกกันเยอะก็เลยตัดเหลือแต่ตอละ อ่ะ ตัดเอาออกนะคะ อันนี้เอามาปลูกแทรก อันนี้ได้อายุประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้โตช้ามากเลย นี่นะคะ อันนี้เป็นโรคนะคะ เป็นโรค กรีนนิ่งค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ ยาแก้อักเสบแอมพิซิลลินนะคะ แคปซูลดำแดงอ่ะ ฉีดลำต้นทุกวันอยู่ ใส่ซิลิงฉีดเลย เพราะว่าไม่ได้ทำกระปุกน้ำเกลือแบบเขา นะ อันนี้โรงเรือนองุ่นก็จะไม่มีอะไรแล้ว องุ่นก็ปล่อยไปงั้นแหละค่ะ เพราะว่าหลังคามันทึบ มันไม่ได้รับแสงแดด อ่า ก็มันก็จะไม่เป็นลูก ทีนี้ก็จะเตรียมเลี้ยงไก่ เตรียมเลี้ยงไก่ไข่ประมาณร้อยตัวถึงร้อยห้าสิบตัวนะคะ อ่า อันนี้ส้มเหมือนกัน อันนี้มาปลูก ก่อน ปลูกก่อนแต่ว่า โต โตทีหลังเพราะ อ่า เนี่ย มันเป็นดินหินนะคะ อันนั้นอะไรนะ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ลำไยคีตันนะ เนี่ยสภาพสวนก็เอาไม่ค่อยอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งจะหมดหน้าฝนไป นะคะ หญ้าก็ฉีดบ้าง ตัดบ้างนะคะ สะสมกันไป อ่า ฉีดหญ้า ใช้อะไรฉีดก็จะเป็นพวก อ่า อะไรเดี๋ยวๆ กลูโฟซิเนตอะค่ะ กลูโฟซิเนต เพราะว่ามันจะไม่อันตรายต่อเราและสัตว์ แล้วก็สัตว์เลี้ยงคน ขนาดวันนั้นนะฉีดตอนเช้าไปใช่ไหม ฉีดพวกหญ้าตอนเช้าไป แล้วทีเนี้ย พอ ตอนสายๆอ่ะ แม่มาตัดหญ้าตรงที่เราฉีดอ่ะ เขาไม่รู้ว่าเราฉีดหญ้า เราก็ไม่เห็นเขาเนาะ ไม่ได้เจอกัน เขาเอาไปให้กระต่ายกินจ้า ไอเราก็กลัวกระต่ายตาย เขาก็กลัวตาย สุดท้ายกระต่ายก็เฉยๆไม่ตาย แสดงว่ามันไม่ได้อันตรายต่อสัตว์นะคะ อ่า มันเพราะว่าเห็นไหมฉีดไปอะ รูไส้เดือนอะไรก็เหมือนเดิม อ่า แต่ว่าต้องฉีดให้ถูกช่วงเวลานะ ดูสภาพอากาศด้วย อันนี้ต้นส้มจุกนะคะส้มจุกสั่งมาจากภาคใต้เอ้ยไม่ใช่สั่งมาจากภาคใต้เอามาจากคนแถวนี้แหละนี่ก็อายุสี่ปีแล้วค่ะไม่รู้จะติดลูกไหมเนาะปีนี้ปีที่แล้วติดดอกหน่อยนึงแต่ไม่ติดลูกนี่ก็น่าจะเป็นเหมือนกันในกรีนนิ่งเหมือนกันไม่ได้เอายาแก้อักเสบมาฉีด ลืม ดอกเขาอะกลิ่นจะคล้ายๆมะนาวยักษ์อะ เออ กลิ่นคล้ายมะนาวยักษ์มากเลยมันจะมีความกลิ่นแบบดอกส้มโออะประมาณนั้นเลย เนี่ย กำลังติดลูกแต่ไม่รู้มันจะโตได้ไหมกลัวมันจะร่วงเหมือนกัน เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสให้แป๊บนึงนะคะโฟกัสแป๊บนึงนี่นะคะดอกลูกเห็นไหม ว่าเราต้องรดน้ำเหรอก็ไม่แน่ใจว่า คือเขาจะออกดอกอะ สังเกตแล้วว่าปีละครั้งแล้วก็ออกยากนะ มันไม่เหมือนส้ม เหมือนไม่เหมือนไอ้พวกส้มอะเออสงสัยจะต้องเอาน้ำมาลดแล้วเนี่ย ต้องปล่อยสปริงเกอร์ละ เพราะว่าก็กลัวดอกร่วงเหมือนกัน โอเคอันนี้ต้นฝรั่งเดี๋ยวก็จะตัดออกนะคะอันนี้มะพร้าวน้ำหอม ต้นฝรั่งอันนี้พันธุ์สุยมี่เนาะสุยมี่อร่อยกว่ากิมจูนะอันนี้ต้นตะขบป่า ขบป่าเคยติดดอกแต่ไม่ติดลูก เปิดตาดอกก็แล้วตัดแต่งกิ่งก็แล้วเดี๋ยวจะฟันออกมันเกะกะ อ่า อันนั้นในโรงเรือนนั้นยังไม่ได้ปลูกอะไรน้ำท่วม ดูสภาพบ้าน <laughs> ดูไม่ได้เลยค่ะ หญ้าขึ้นอืม โอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ